เพราะฉะนั้นคำว่า กำหนดสภาวะจิตเพื่อความสำเร็จเนี่ย คุณก็รู้ว่ามันจะต้องเป็นจิตที่ มันจะมีพลังได้ มันเป็นไปไม่ได้อยู่ดีๆ มันจะมีพลัง มันก็ต้องเกิดขึ้นด้วยเพื่อความสำเร็จอะ สภาวะจิตเพื่อความสำเร็จด้วยอะ มันต้องจะต้องเป็นสิ่งที่ครูทาร่าเพิ่งมารู้คำตอบในวันที่ตื่นในการลงมือทำว่า ถ้าเราจะสร้างชีวิตของเรา แล้วไม่ได้สร้างแบบบ้าแบบทะลุมุลุนะหมายความว่าคือฉันจะทำจนร่างกายฉันพังไปเลยค่ะ ฉันอยากรวย และแต่ร่างกายนี่คือฉันจะทำ ทำ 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 ไม่รู้ว่าตอบแทนคนนี้ตอบแทนสิ่งนี้อยากได้สิ่งนี้คือร่างกายฉันจะพังเท่าไหร่อันนี้คือไม่ได้คือครูทาร่าไม่ได้หมายถึงตัวเองนะ แต่หมายถึงแบบยกตัวอย่างให้คุณ เมื่อไหร่อะนะทุกคนมันไม่จำเป็นคือไอ้ความสำเร็จเนี้ยก็เหมือนที่ครูทาร่ายกตัวอย่างไปก่อนหน้านี้ เราทำร้ายตัวเองมานานเท่าไหร่แล้วเราเรายังไม่รู้เลย เพราะฉะนั้นแล้วทุกคนคะ หาเวลา เนาะหาเวลาให้กับตัวเองแล้วก็ คุณจะสังเกตได้ว่าเวลาคุณอยู่ใกล้สิ่งที่มันพลังงานดีๆต้นไม้ใบไม้เวลาคุณไปวัดคุณไปแม่น้ำลำธารน้ำตกทะเลภูเขาคุณจะมีพลังงานดีๆมันก็ทำยกระดับ เขาเรียกว่ายกระดับจิตของเราได้เพราะอะไรเพราะว่า มันเบาสบายมันมีพลังงานดีๆจิตของเรามันก็แบบเบิกบานนะทุกคน ถูกต้องไหมเวลาคุณเหมือนที่คุณบอกว่าโอ้ไปทำบุญแล้วรู้สึกดีจังเลยนะคะ จริงๆแล้วครูทาร่าอยากจะบอกว่าตัวคุณนั่นแหละเป็นครูของตัวเอง การที่คุณมารับองค์ความรู้มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่โอเคการเราอยากจะพัฒนาตัวเองเราอยากจะเอาองค์ความรู้เราอยากจะ คือ ได้รับพลังงานส่วนหนึ่งได้รับองค์ความรู้ส่วนหนึ่ง สิ่งที่สำคัญเลยคุณเป็นครูของตัวเองนะ เพราะอะไรคุณรู้ไหมคะทุกคน ไลฟ์ที่แล้วที่ครูทาร่าบอกว่า มันไม่มีใครเก่งไปกว่าใครเพราะว่าเกิดมาเป็นมนุษย์เนี้ยมันท้าทายมากๆแล้วก็มันไม่มีใครรู้กับคุณหรอกว่าบททดสอบของคุณน่ะโรงเรียน นะคะสิ่งที่คุณได้ได้ ได้พบได้เจอเนี่ยเราเลือกมาเป็นแต่เรา สิ่งหนึ่งที่ครูทาร่าอยากจะบอกกับคุณเลยคือเวลาที่คุณถูกเรียกเข้ามาไม่ได้องค์ความรู้เกี่ยวกับอย่างอื่นนะคะเกี่ยวกับจิตวิญญาณแล้วก็พลังงานโดยตรง สิ่งที่สำคัญครูทาร่าอยากจะบอกกับคุณว่า เมื่อคุณรู้แล้วว่า คุณรู้แล้วว่ามีสิ่งใดที่ท้าทายในชีวิตของคุณ ถ้าเกิดคุณขาดสติคุณขาดปัญญาหรือแม้แต่คุณไม่เอา ทุกคนรู้ไหมว่า เฮ้ย พลังงานจิตของฉันเนี่ยรู้สึกเลยว่า ครูทาร่าไม่ใช่ว่าโอ้โหเข้าสมาธิได้รวดเร็วตลอดเวลา เวลาที่จิตมันยุ่งเหยิง เวลาที่จิตมันชุลมุนวุ่นวาย เวลาที่จิตมันกระสับกระส่ายนะคะ แล้วทำไมมันเกิดขึ้นได้ยังไง คุณลองมีอะไรเรื่องอะไรมากระทบคุณ ถ้ากดคุณไม่ฝึก คุณจะได้ยินบ่อยๆใช่ไหมคะว่าแบบ เออ ปล่อยวางนะ ปล่อยวางนะคะ แต่จริงๆมนุษย์ส่วนใหญ่ทำไม่ค่อยได้หรอกค่ะทุกคน มารู้ก็ตอนที่ฝึกเนี่ยแหละ มารู้ก็ตอนที่ได้เห็นผลลัพธ์นี่แหละ คุณรู้ไหมว่าการฝึกฝนสิ่งเหล่านี้ตลอดชีวิต อย่าไปเปรียบเทียบกับผู้อื่นเขา แต่ขอให้คุณดูตัวเองนะคะ จงตั้งใจสร้างชีวิตตัวเองนะคะ แล้วก็ทุกๆวันที่คุณลงมือทำอะ ผลลัพธ์จะไม่ทำร้ายคุณ มันจะงอกเงย มันจะเบิก มันจะเบ่งบาน มันจะโอ้โหหอมละมุนนะทุกคน เหมือนกับอาหารรสชาติที่มันกลมกล่อมจริงๆ ในชีวิตของคุณก็จะเป็นเช่นนั้นเหมือนกัน และอย่าดูถูกตัวเอง คำว่าสภาวะจิตเพื่อความสำเร็จ แม้แต่มันยังไม่เกิดขึ้น ขอบคุณเห็นภาพ ทุกๆวันที่คุณทำสมาธิ คุณจะนอน คุณจะนั่งก็ไม่ได้ผิด คุณจะเดินกัน <laughs> ก็แล้วแต่คุณทำสมาธินะพูดถึงนะคะนะทุกคนนะ เห็น เห็นไปก่อนล่วงหน้า อินฟินไปก่อนล่วงหน้า รู้สึก เพราะถ้าเกิดคุณไม่มีการสั่นสะเทือน ไม่มีความรู้สึก ไม่มีการสั่นสะเทือนเลย มันจะเกิดขึ้นได้ยังไง ใครจะมา confirm เราอะทุกคน เหมือนคุณไปหาหมอว่า เออ ฉันอะ เออเป็นโรคนี้นะ เธอรักษาฉันได้ไหม คุณก็ไม่เชื่อหมอผู้รักษาแล้ว มันก็เป็นไปได้ยาก จริงๆ ครูทาร่าอยากจะบอกกับทุกคน แล้วก็ให้ปัญญา แล้วก็อยากจะเตือนกับทุกคนเลย บอกแบบนี้เลยว่า สำคัญในตัวของคุณ ยังย้ำเสมอว่า หรือแม้แต่พลังงานที่คุณมองไม่เห็น พร้อมที่จะ support คุณถ้าเกิดคุณเปิดใจและคุณยอมรับและลงมือทำปฏิบัติ คุณจะไปท่องสุคูณสูตรไหน ท่องนะโมสวดไหนก็ตามเถอะทุกคน อันนี้ครูทาร่าไม่ได้ สิ่งที่ครูทาร่าทำเนี่ย ไม่ใช่ว่าผิดหรือถูกหรือดีหรือไม่ดี แต่มนุษย์ทุกคนเนี่ย ตัวตนอันศักดิ์สิทธิ์ คุณเป็นจิตวิญญาณ พลังงานอันศักดิ์สิทธิ์ คุณน่ะศักดิ์สิทธิ์ ณ ขณะที่คุณเป็นมนุษย์ทุกๆวันน่ะ เมื่อคุณฝึกจิตของคุณ ปาก หูจะฟัง พื้นที่ที่ฉันจะไป เมื่อทุกอย่างมันสอดคล้องเพราะอะไรคุณรู้ไหมคะ การรักษาการสั่นสะเทือน จิตมันจะเบา มันจะเบาสบายได้ มันก็ต้องแบบฝึกอย่างสม่ำเสมอเหมือนครูทาร่าบอก แม้แต่ครูทาร่า ถ้ามันเกิดสิ่งใดเกิดสิ่งหนึ่งขึ้นเนี่ยนะ การต่อยปล่อยวางคนธรรมดามันทำไม่ได้ค่อยได้นะทุกคนนะ คุณจะได้ยินเออก็ปล่อยวางไปสิก็ปล่อยวางแต่ว่าถ้าเกิดคุณไม่ได้ฝึกฝนจบ เพราะฉะนั้นอยากให้คุณกราบไหว้ตัวเอง หากขาดสติปัญญาไป มันจะเกิดความประมาท มันจะเกิดอุบัติเหตุ มันจะเกิด <laughs> สิ่งที่มันไม่ใช่ในเรื่องบวกนะคะ ทุกคนมันไม่ใช่เรื่องดี จริงๆ สิ่งเหล่านี้แหละ ไอ้ปัญญาผู้รู้ภายในของคุณ หรือแม้แต่สิ่งที่คุณมีในตัวในสิ่งที่เป็นของคุณน่ะ คุณรู้ไหม ในเรื่องของจิตวิญญาณ มันไม่ใช่ในรูปแบบที่เรียกว่าเอาจริงๆแล้วครูทาร่าไม่ได้มีประสบการณ์ในด้านที่แบบว่าไปเจอผีไปเจอไม่มีแบบนั้น ทุกอย่างคือพลังงานนะทุกคน